คนที่ทำการคุตบะห์นะคนที่ทำการคุตบะห์นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำการคุตบะห์ แต่บางที่นะเขาก็จะบอกอาจารย์นะที่เราทางเรานะอาจารย์มาขึ้นคุตบะห์ที่ฉันนะอาจารย์นะกระชับเวลานิดนึงเบ็ดเสร็จต้องไม่เกินบ่ายโมงเขาจะบอกเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วต้องไม่เกิน บ่ายโมง เที่ยง50นะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นพี่น้องครับนะใครที่ไปทำการคุตบะห์ที่ไหนก็ตามแต่พี่น้อง อยากจะฝากนิดนึงไม่ว่าคุตบะห์คนประจำมัสยิดก็ตามแต่เราก็ต้องห่วงใยนะครับนะกับคนที่เขามานมาดนะเขากับคนมานมาดเนี่ยบางทีอัลลอฮ์บางที่เนี่ยไปไหนไกลๆไม่ได้แล้วก็ฉันก็ต้องตรงนี้แหละ แต่มัสยิดตรงเนี้ยอัลลอฮ์พอเวลาขึ้นคุตบะห์ทีนะไม่รู้ยังไงนะนานๆได้ขึ้นคุตบะห์ทีหรือยังไงได้พูดทะยาวเดินเกินเลยเวลากันไปเพราะส่วนใหญ่นะครับพี่น้องก็ต้องเข้าใจนะเขาคนที่อะไรนะ คนที่เขาทำงานกันเนี่ย นะหนึ่งเขาก็อยากเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาร่วมนมาซจุมอะห์วันศุกร์กันนะฮะก็มาเสียเขาก็นะทำหน้าที่ที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นั่นแหละแต่เรานะเป็นผู้ที่ทำการคุตบะห์นะฮะพี่น้องก็ขอเตือนตัวผมเองนะฮะแล้วก็นะพี่น้องหลายๆท่านที่ทำการคุตบะห์นะก็อยากที่จะให้เสร็จนะครับให้เร็วนิดหนึ่งนะให้เร็วนิดหนึ่งเพราะนะสถานที่ที่นะ คนที่มาร่วมนมาซจุมอะห์กับเราเนี่ยเขาก็ต้องไปอะไรนะฮะต้องนะเดินทางกลับไปทำงานหรือว่าเดินทางกลับไปนะฮะสถานที่ที่เขานั้นเนี่ยจะต้องทำงานเนี่ยในเวลาที่ทางหน่วยงานนั้นเขาจำกัดเวลาถ้าไปล่าไปช้าเนี่ยนะก็จะถูกตำหนิหรือจะถูกนะ อาจจะถูกนะ ไม่ถูกอนุญาตให้ออกมานมาดอีก ศุกร์อื่นๆอีกนะเราก็ต้องให้ความเข้าใจนะครับว่าสิ่งนะฮะที่เรานั้นนะแล้วก็ตามปกตินะครับคนที่ทำการคุตบะห์เนี่ยเขาก็จะใช้เวลานะครับก็คงไม่เกินนะ20 นาทีเนี่ยไม่เกิน20 นาทีในกำลังสวยนะกำลังสวยนะบางทีช่วงนี้นะครับนะไม่ว่า บางที่ ประมาณเที่ยง16 นาทีเที่ยง18 นาทีแล้วแต่พื้นที่นะฮะ จังหวัดบางทีผมวิ่งหลายจังหวัดนะบางทีบางที่นะ นครนายกก็ประมาณ16 นาทีอย่างเงี้ยเราบางทีขึ้นคุตบะห์เพื่อที่จะให้นะครับพี่น้องไม่ใช่พี่น้องอัลลอฮ์นั่งกันแล้วพับกันแล้วพับกันอีกนะครับเปลี่ยนท่านั้นแล้วก็ท่านั้นอีกนะฮะ แต่พี่น้องก็ลองนึกถึงนะครับว่าคนที่เขานั้นนะต้องไปไหน ต้องไปนะครับทำงานก็มีนะครับก็อยากให้นะพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้ความรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูลเป็นสิ่งที่ดีแต่นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เวลาใช้และเวลาสอนบรรดาซอฮาบะห์นะท่านก็ไม่ได้ใช้เวลาที่ยากและไม่ใช่เวลาที่ยาวนานดังนั้นก็อยากให้พวกเรานั้นได้นะฮะ ทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาร่วมกันนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามแต่แล้วเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอด